อุบลราชธานีเตรียมความพร้อมครับพี่น้อง มื้อนี้วันที่เก้าเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับผม ที่วัดมหามนารามครับผม สิบถึง สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เตรียมกายเตรียมใจให้บริสุทธิ์ครับพร้อมเพื่อที่ได้เข้ากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระบรพระอรหันตธาตุเนาะพี่น้องเนาะในจังในจังหวัดอุบลแล้วก็พี่น้องชาวไทยทั่วประเทศครับ อยู่ที่บริเวณวัดมหาวนารามครับพี่น้อง ก่อนงานมื้อหนึ่งครับ ผมมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งครับมื้อนี้บรรยากาศรอบๆครับนั่นแหละครับพี่น้องเพิ่นกำลังเตรียมความพร้อมครับ มื้ออื่นวันที่สิบเพิ่นสิเริ่มให้เขามาสักการะมากราบมาไหว้เนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่เข้ามากราบไหว้เนี่ยอย่าลืมใส่แมสด้วยพี่น้องเพื่อกันฝุ่นกันโรคกันหยังหั่นล่ะพี่น้องสี่แยกวัดป่าใหญ่เพิ่นปิดถนนครับ จอดรถบริเวณรอบๆครับ รอบๆวัดแจ้งวัดสารพัดนึกโซนรอบๆวัดป่าใหญ่ครับผมมีโรงทานรอบๆวัดครับผมมื้ออื่นโรงแรมที่พักในจังหวัดอุบลเต็มหลายมื้อแล้วครับพี่น้องเต็มมาหลายมื้อแล้วครับ หลายๆท่านก็เตรียมใจเตรียมกายมาครับเพื่อสิมากราบสักการะเนาะครับเนาะนี่คือครั้งหนึ่งในชีวิตครับ โอกาสดีแฮงครับสำหรับพี่น้องชาวอุบลครับที่มีโอกาสได้มาสักการะเพิ่นเนาะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้เรามาเก็บภาพบรรยากาศก่อนก่อนมื้อหนึ่งครับ ตอนที่ค่ำใกล้สิค่ำแล้วเพิ่นเจ้าหน้าที่เพิ่นกำลังเร่งครับกำลังเร่งเตรียมการเตรียมงานครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิเก็บบรรยากาศทั่วๆไปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะมื้อนี้เนาะ
ที่ อ่า ปจว.